สวัสดีค่ะ มิลินค่ะ จากช่อง YouTube เอ็ม เจ Special ช่อง TikTok มิมิมิลินค่ะ ตอนนี้นะคะทำอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ แล้วก็มี plan ที่จะประกวดนางงามมิสแกรนด์เลย แล้วก็มิสแกรนด์บึงกาฬค่ะ หลังจากทำตาครบ สอง เดือนนะคะ บอกเลยว่าใช้ชีวิตง่ายมากๆค่ะ ทั้งในเรื่องการแต่งหน้าหรือว่า กังวลในเรื่องการนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตาเนี่ยของเราดูง่วงตลอดเวลาใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ถึงแม้เราจะนอนดึกแค่ไหนนะคะ บอกเลยว่าตาเราก็ยังดูสดใสค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมิลินเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ตาตกหนังตาง่วงนะคะ แล้วก็มีเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงด้วยค่ะ ตาเป็นริ้วด้วยเยอะมาก <laughs> โรงพยาบาล masterpiece เนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณภาพอยู่แล้วนะคะ กับคุณหมอนัทก็คือมีรีวิวเยอะมากๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำกับคุณหมอนัทที่โรงพยาบาล masterpiece ค่ะ